สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักค่ะ วันนี้ Sribal แม่บ้านตะมุตะมิ อากุอากิ จะไม่ไปตลาดนะคะ จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาเข้าครัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆ มาทำต้มยำปลาทูสมุนไพรน้ำใสนะคะสูตรนี้ใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็พริกแห้งผิงไฟหอมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำปลาทูนะคะ ทำยังไงที่ให้ปลาทูตัวขาวไม่ขาวด้วยนะคะ Sribal มีวิธีทำนะคะ นี่ค่ะ เตรียมปลาทูไว้ อันนี้คือปลาทูที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูวิธีทำตอนนี้เรานำข้าวสารมาแช่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำข้าวค่ะ น้ำข้าวน้ำซาวข้าวที่ได้นะคะ มาแช่ปลาทูนะคะ ทำให้ปลาทูไม่คาว ทำให้ปลาทูตัวขาวใสนะคะ นี่ค่ะ เราได้มาแล้ว เราเตรียมน้ำข้าวไว้แล้วนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำปลาทูกันนี่ค่ะ Sribal ซื้อปลาทูมาสองตัวนะคะสองตัวนี้ก็เกือบสี่ขีดนะคะ สามขีดกว่า ปลาทูตัวใหญ่ค่ะ ขาวใส เดี๋ยวเรามาควักไส้กันนะคะ เอาเหงือกออก เอาพุงออก นี่ค่ะ วิธีควักไส้ควักพุงอของปลาทูนะคะ ปลาทูจะต้องสดเท่านั้นค่ะ ท้องไม่แตกเหงือกจะแดงนะคะ นี่ค่ะ นี่คือปลาทูใหม่ ตาจะใสนะคะ เดี๋ยวเรามาควักไส้ออกแล้วก็ล้างให้สะอาด เดี๋ยวเราเอามาแช่น้ำข้าวกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ วิธีนี้ทำกันได้เลยนะคะ ทำให้ปลาทูไม่คาวตัวใส แล้วก็ เมือกจะไม่มีนะคะ ผิวปลาทูก็จะขาว เดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนนะคะ ควักไส้เสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำให้สะอาด น้ำธรรมดานี่แหละค่ะ ล้างน้ำสะอาดแล้วนี่ค่ะดูข้างใน นี่ค่ะยังแดงๆใสๆอยู่นะคะ ตาใสนะคะ การเลือกวิธีเลือกปลาทูสดนะคะ นี่ค่ะ พุงไม่เละ ตาใสตัวสีนวลเงานะคะ ปลาทูฤดูนี้จะมันมากนะคะ พอเราล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้วเรามาแช่น้ำข้าวค่ะ แช่น้ำข้าวไว้ อ่า แล้วแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ได้ค่ะ แช่น้ำข้าวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมสมุนไพรของเรานะคะ นี่ค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อ่า แล้วก็มะนาว ผักชีใบเลื่อย แล้วก็พระเอกของเราคือยอดมะขามอ่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ข่าสีบานก็ขุดในบ้านค่ะ ข่าใหม่ๆ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงไปด้วย นี่ค่ะ เราเตรียมกันแล้ว นี่ค่ะ เด็ดใบมะกรูดนะคะ เด็ดใบมะกรูดเป็นใบๆ เอา เอาเส้นออกแล้วก็หั่นข่านะคะ นี่ก็ข่าในบ้าน ยิ่งข่าอ่อน อ่า ขุดไม้ใหม่ๆหอมมากเลยค่ะ ใครที่ชอบสมุนไพรใส่ข่าไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าสีบานชอบกินข่าอ่อนนะคะ ฤดูนี้ต้องสมุนไพรเท่านั้นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่มะเขือเทศไปด้วย แล้วก็ มีเห็ดฟางนะคะ สีบานใส่เห็ดฟางไปด้วยค่ะ ใครที่ชอบทานเห็ดฟางหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ หั่นตะไคร้ค่ะ หั่นเฉียงค่ะ หั่นเฉียงแฉลบนะคะ มีสมุนไพรเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็ แกะหอมแดงนะคะ ใส่เป็นหัวเลยค่ะ หอมแดงเพื่ออรรถรสในการรับประทานนะคะ นี่ค่ะ ผักชีใบเลื่อยหั่น หั่นเป็นท่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เห็ดเราก็พร้อม ใบมะขามอ่อนที่มีก้านแข็งๆเราก็ลูดออกนะคะ ใบมะขามอ่อนสีบ้านไปเก็บมาเองค่ะ มีเยอะแยะค่ะ พี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องซื้อค่ะ นี่ค่ะ สมุนไพรเราพร้อมนะคะ เครื่องปรุงเราพร้อมแล้ว อ่า มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้คือ อ่า พริกแห้งผิงไฟนะคะ หอมๆนี่ค่ะ เอาพริกแห้งมา เสียบเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปผิงไฟให้หอมๆนะคะ นี่ค่ะ พริกแห้งก็เป็นพริกจินดานะคะ เป็นพริกจินดาที่แห้งแล้วก็คือจะไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ นี่ค่ะสมุนไพรเราพร้อมแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ปลาทูที่ได้นะคะนี่ค่ะตัวใสขาวข้างในสะอาดนะคะ พอเราเอาไปแช่น้ำข้าวเสร็จเราก็ไปล้างน้ำ น้ำไหลนะคะ ไปผ่านน้ำอีกทีค่ะให้สะอาดค่ะผิวสีนวลเนียน เห็นไหมคะท้องไม่แตกนะคะนี่คือปลาสดค่ะตาใสท้องไม่แตก นี่ค่ะใบมะขามอ่อน เราลูดเอาแต่อ่อนๆนะคะเวลาใส่แล้วก็ มันจะหอมมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกอย่างพร้อมนะคะ นี่ค่ะเอาพริกแห้งมาผิงไฟหอมๆเลยนะคะนี่ได้ที่แล้วนะคะกรอบมากเลยค่ะนี่ หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำต้มยำกันเลยนะคะ นี่ค่ะตั้งเตาใส่น้ำพอประมาณนะคะน้ำนี่ต้องให้ท่วมให้ท่วมตัวปลานะคะพี่ๆเพื่อนๆใส่เกลือไปใส่คนอร์ไปใส่ชูรสไป นี่ค่ะ เราเราปรุงก่อนนะคะพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ตะไคร้ใส่ข่า พอเอ่อสมุนไพรเราได้ที่แล้วเราก็ใส่หอมแดงนะคะหอมแดงไม่ต้องทุบค่ะเพราะว่าสีบานชอบกินหัวแดงเป็นหัวหัวนะคะ อชอบกินหอมแดงที่เป็นหัวหัวนะคะ เวลาเรา กัดไปจะได้อรรถรสมากเลยค่ะในการกินแล้วก็ ใส่เห็ดฟางนะคะน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดพอได้ที่แล้ว สมุนไพรเริ่มส่งกลิ่นแล้วเราก็ใส่ปลาทูลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่ปลาทูลงไปเราไม่ต้องคนเลยนะคะ นี่ค่ะให้น้ำท่วมปลาทูพอดีนะคะ เพื่อการต้มของเราจะได้ไม่คาวนะคะ นี่ค่ะจะมีฟองนะคะการที่เราจะทำให้ต้มยำปลาทูน้ำใสนี่น้ำจะใสนะคะเราต้องตักฟองออกนะคะ พอเราใส่ปลาทูใส่ อะไรไปก็ฟองก็จะขึ้นนะคะเราก็ตักออก นี่ค่ะเริ่มเดือดได้ที่ปลาทูเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไป ตอนนี้กำลังหอมเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะพระเอกของเรานะคะยอดมะขามอ่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ใส่ลงไปยอดมะขามอ่อนจะไม่เปรี้ยวมากนะคะพอเราใส่เสร็จได้สักพักเราก็ปิดเตานะคะนี่ค่ะผักชีใบเลื่อยใส่ไปเลยนะคะ พอยอดมะขามอ่อนเปลี่ยนสีใส่ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ หักพริกใส่นะคะ พริกผิงไฟ พริกแห้ง พริกจินดาเนี่ยหักใส่เป็นบางส่วนเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ นี่ปิดเตาแล้วเรามาปรุงรสค่ะ ใครชอบเปรี้ยวบีบมะนาวลงไปเลยนะคะ ต้มยำน้ำใสนี่ก็จะเปรี้ยวนำเค็มตามนะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกๆเราใส่เกลือไปแล้ว ทีนี้เราปรุงมะนาวไปนี่ค่ะ ตักใส่จาน ตักใส่ถ้วย เตรียมเสิร์ฟนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ปลาทูจะไม่เละนะคะ นี่คือการต้มทำต้มยำปลาทูน้ำใสนะคะ ปลาทูจะไม่เละ เนื้อจะไม่แตกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าเราได้ปลาทูสดมา ถ้าเราทำแบบวิธีเดียวกับ Sribal นะคะ เนื้อปลาทูจะไม่แตก แล้วก็ ปลาทูฤดูนี้เนื้อเขาเนื้อเขาจะแน่น เนื้อเขาจะหวานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครที่ชอบ รับประทานต้มยำปลาทูนะคะ ทำรับประทานกันที่บ้านได้นะคะ ดูสีสันสิคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ท่านใดที่ชอบทานต้มยำปลาทูน้ำใสสมุนไพรนะคะ ส่งกลิ่นหอมอบอวนไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้น่าทานมากเลยค่ะ ดูสิคะ ดูปลาทูของเรา อยู่ในวงล้อมสมุนไพรนะคะ ใครที่ชอบทานสมุนไพร แต่ Sribal ชอบทานสมุนไพรนะคะ ต้องใส่เยอะๆเลย ท่านที่ไม่ชอบสมุนไพรก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ แต่ Sribal ชอบซดน้ำ ชอบทานสมุนไพร พี่ๆเพื่อนๆ เป็นยังไงมั่งคะ นี่ค่ะ พริกผิงไฟที่เหลือนะคะ เราก็เอามาแต่ง ใครที่ชอบทานพริก ผิงไฟนะคะ หอมๆนะคะ มาแต่งเติมใส่ทีหลังได้นะคะ เพื่อความสวยงาม รับประทานก็อร่อย ใครที่ชอบเผ็ดก็ทานพริกไป ใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็ ซดน้ำทานสมุนไพรทานปลาทูไปนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆขอบอกได้เลยนะคะ ตอนนี้ หอมอบอวนไปหมดเลยนะคะ หอมสมุนไพร หอมพริกผิงไฟนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาดูปลาทู ปลาทูต้มเสร็จท้องก็ยังไม่แตกนะคะ เนื้อก็ยังนวล สวยงามมากนะคะ ทานก็อร่อยเนื้อแน่นด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. See you next video.
สำหรับวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Sribal Sribal ได้มีวิดีโอดีๆ สิ่งดีๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆต่อไปนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน รับประทานต้มยำปลาทูน้ำใสให้อร่อยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดี